สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วครับวันนี้เราก็ มี หมัด สี่ปีนะครับหรือหมัด เสียงเพลงไม่รู้ว่าจะเรียกกันว่าอะไร มานำเสนอนะครับ <laughs> มาขายนั่นเองนะหลายๆคนอาจจะไปเจอสตรีมเมอร์บางท่านนะครับที่ อยากดัง อยากได้ยอดวิวนะครับไปนั่งปั่นกระแสใน TikTok ปั่นกระแสใน Facebook ใน YouTube ว่าเอ้ยเดี๋ยว จี เอ็ม จะแจกอันนี้ฟรีนะเอ้ย จี เอ็ม จะแจกอันนู้นฟรีนะ จี เอ็ม จะแจกมา จี เอ็ม จะแจกขั้น จี เอ็ม จะเอาคาตานะมาฟรี จี เอ็ม จะ อะไรนะ เติมเงินรับ เรียกว่าไงวะปักธงบ้าง แนะนำนะครับน้อง ถ้าน้องอยากรู้ว่ามันจริง หรืออะไรมันไม่จริงเพจ Garena Free Fire นะครับเพจหลัก Garena Free Fire เพจพี่นะครับเพจอาโตะ YouTube Garena Free Fire YouTube พี่นะครับอาโตะ ไปดูซะนะครับบางทีเราต้องอย่าหลงเป็นเหยื่อการตลาดของสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์บางคนที่ ห่วงแต่ยอดวิวนะครับอยากได้ยอดวิวนะครับทำคอนเทนต์อะไรมาก็ไม่รู้นะครับหลอกคนดูหลอกให้เข้าไปดูยิ่งเราเข้าไปดูเขาเยอะนะครับเขาก็จะยิ่งทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำแล้วเขาได้คนดูไงเขาก็โดนหลอกเข้าไปแต่พอดูเสร็จปุ๊บเอ้ารอบนี้ไม่แจกเขาหาเหตุผลมาอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นรอบหน้าทำหลอกใหม่เราก็เข้าไปดูอีกเขาก็ได้เงินเพราะฉะนั้นพวกนี้เราอย่าไปสนับสนุนเขานะครับแนะนำให้เราดูจากเพจหลัก Garena Free Fire หรือว่าเพจ พี่นะครับหรือถ้าอยากดูจากสตรีมเมอร์นะครับก็มีสตรีมเมอร์อีกหลายคนนะครับมียูทูบเบอร์หลายคนที่เขาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ได้ดีนะครับทำคอนเทนต์ได้ไม่โกหกอ่ะง่ายๆคือไม่หลอกให้คนเข้ามาดูอ่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องไปสนับสนุนคนที่เขาทำคอนเทนต์อย่างถูกต้องทำคอนเทนต์อย่างดีๆสร้างสรรค์นะครับดีกว่าไปสนับสนุนคนที่ทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ทำวิดีโออะไรก็ไม่รู้หลอกให้คนเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับก็ตามนั้นนะครับไม่ระบุชื่อแล้วกันเนาะ โอเคมาดูที่ หมัดอันนี้ดีกว่านะครับหมัดสี่ปีที่โดนถามกันไม่พี่แจกฟรีพี่แจกฟรี ไม่ได้บอกเลยว่าแจกฟรีนะครับ ในตัวนี้นะครับหมัดสี่ปี สามารถแสดงในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้เสียงจะแปลกๆหน่อย นะเห็นไหมเสียงมันจะแปลกๆหน่อยนี่ ใส่ในล็อบบี้ได้ นี่จะเป็นหมัดเหมือนเป็นหมัดเสียงเพลงหมัดดนตรีเพราะว่ามันจะมีแบบไอเขาเรียกว่าอีควอไลเซอร์ปะที่มันเด้ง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 อ่ะเนี่ยเห็นปะ ขึ้นมาตรงแขนแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์สวยนะครับตัวเอฟเฟกต์อันนี้มันจะออกแนวแบบ เขาเรียกว่าไงล้ำยุคล้ำยุคแฟนตาซีนิดนึงด้วยนะครับล้ำยุคล้ำยุคหน่อยนี่เห็นปะ ซึ่งธีมหลักอ่ะมันก็จะเป็นธีมของสี่ปีแล้วนี่แหละนะครับในรอบนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็น music fest นะครับเนื่องจากว่าเราก็มีดีเจ สี่คนนะครับร่วมทำเพลงนะครับ ดี วี แอล เอ็ม นะครับอโลแล้วก็แคชเมียร์ ดี เจ แคชเมียร์นะครับเข้ามาทำเพลงร่วมกันในกิจกรรมนี้นะครับในการครบรอบสี่ปีนี้นะตัวธีมเนี่ยมันก็จะมีแบบไอตัวเส้นสามเหลี่ยมสีโทนแบบ อ่าม่วงฟ้าเงินแดงอะไรประมาณนี้นะครับชมพูชมพู ตามนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะครับอยู่ในไหน นะครับตัวนี้อยู่ในไหนตัวนี้จะอยู่ในตู้กาชาห้าเหรียญนะครับกาชาห้าเหรียญของเราก็คือกาชาที่น้องๆสะสมเหรียญไปเรื่อยๆจนครบห้าเหรียญก็จะได้หมัดอันนี้นะครับซึ่งราคาการหมุนนะครับ ห้าครั้งนะหนึ่งครั้งอยู่ที่ยี่สิบห้าเพชรห้าครั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชร แล้วก็ ใครที่บอกว่า จี เอ็ม ล็อก จี เอ็ม ล็อกล็อกอะไรนะครับล็อกอะไรอยากจะรู้เหมือนกันว่าล็อกอะไรนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาบางทีแบบคนได้น้อยๆก็มีคนได้เท่านี้ก็มีคนแบบหมุนไปเยอะไม่ได้ก็มีนะครับซึ่งมันอยู่ที่ดวงน้องนะครับเพราะฉะนั้นขออวยพรให้น้องโชคดีนะในกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สามนะครับก็เป็นระยะเวลาแปดวันด้วยกันสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ หมัด Fist Bump นะครับหรือว่าหมัดแห่งเสียงเพลงหรือหมัดสี่ปีอะไรก็ได้ไม่รู้น้องจะเรียกว่าอะไรบางทีพี่เรียกก็ไม่ตรงกับน้องสักเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งคำถามที่จะเข้ามานะครับก็คือ พี่ชายครับหมัดนี้จะแรงไหมครับ เอ่อไม่แรงนะครับไม่แรงนะครับอนาคตก็มีโอกาสที่หมัดนี้จะกลับเข้ามาขายได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งต้องบอกว่าหมัดเนี่ยที่เรามีกันเยอะแยะมากมายเนี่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 ย หกอันเนี่ย อันนี้หมัดสายฟรีนะ ไม่มีไม่มีรูปโชว์นะใครอยากได้หมัดสายฟรีอันนี้นะเรียกอันนี้เข้าไปนะครับเล่นเกมต่อยคนตายเหมือนกันนะครับ หมัดที่เรามีทั้งหมดนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่หมัดแรนะครับมีแค่อันเดียวเท่านั้นที่เป็นหมัดแรนะครับ อันนี้นะครับหมัดน้ำแข็งตัวนี้ก็ไม่ใช่หมัดแรนะครับตัวนี้หมัดไฟตัวนี้ นี่ก็ไม่ใช่หมัดแรนะครับหมัดมังกรอันนี้ อันนี้มาตอนแรมเพจนะครับปีล่าสุดก็ไม่ใช่หมัดแรครับ หมัดสายฟ้านี้ไปนี่เข้าใส่ชุดนี้เข้าก็ไม่ใช่หมัดแรนะครับหมัดคอปบาร่านี้ นี่เหมือนงูฉกเสียงเหมือนงูฉกก็ไม่ใช่หมัดแรนะครับ หมัดใหม่อย่างอันนี้ ก็ไม่ใช่หมัดแรแต่หมัดที่เป็นหมัดแรหมัดที่จะไม่กลับมาขายก็คือหมัดนี้นะครับหมัดจริงจังของ One Punch Man นะครับจดจำและนำไปใช้นะจดจำไว้ว่ามันเป็นหมัดของแรและไม่กลับมาขายชอบมีคนถามมาว่าพี่ฮะหมัดไซตามะหมัดไซตามะซองไซตามะนู่นนี่ไซตามะกลับมาไหม ไม่มาไม่มานะครับของไซตามะไม่มานะครับของไซตามะเอ่อทุกชิ้นไม่มานะครับแต่ว่าบางทีก็จะมีคนงงว่าอ้าวหัวโล้นกับเท้าเปล่าอันนั้นมันไม่อยู่ในเซตไซตามะนะครับมันเป็นของที่เพิ่มเข้าไปในแพ็คให้เฉยๆนะครับอันนั้นนะกลับมานะหัวโล้นกับเท้าเปล่าแต่อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นโน่นพวกเนี้ย หมัดเนี้ยไม่กลับมาลูกซองอะไรพวกนี้ไม่กลับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปก็คือพลาดไปแล้ว แล้วพี่ก็คอยย้ำคอยเตือนตลอดเวลาว่าเวลาที่มันมีของแร่นะครับพี่ก็บอกเฮ้ยอันนี้เป็นของแร่นะมันจะไม่กลับมาขายนะ บางทีก็ชอบไปเชื่อสตรีมเมอร์ โอ้ย จี เอ็ม เขาไม่มีของแร่หรอกเดี๋ยวเอากลับมาขาย ก็ พี่ก็คงบอกได้แค่ว่าก็แล้วแต่น้องคือน้องไม่เชื่อพี่ก็ได้ก็แล้วแต่น้องน้องไม่เชื่อทีมงานก็ได้น้องอยากจะไปเชื่อสตรีมเมอร์ที่เขาไม่ใช่ทีมงานก็ตามใจแต่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายมันหายไปแล้วไม่กลับมาแล้วน้องอด ก็ ก็แล้วแต่น้องนะครับ จบได้ยัง ยังนะครับขอ อธิบายกิจกรรมสี่ปีอีกนิดนึงนะครับกิจกรรมเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมวันนี้วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมวันที่ยี่สิบแปดน้องอย่าลืมนะครับช่วงนี้ของแจกเยอะช่วยกรุณาเข้ามารับของแจกกันด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเป็นวันครบรอบสี่ปีของเรานะครับ เออเปิดเออ เออเออสี่สิบสี่ อืม นะ วันที่ยี่สิบแปดน้องเข้าเกมมานะครับน้องจะได้ตัวละครทีว่าตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ มีความพิเศษมากๆปกติตัวละครที่เรา collab กับ อะไรต่างๆเนี้ยเราจะไม่ค่อยเอามาแจกฟรีนะครับน้องจะเห็นว่าอาโรไม่เคยแจกฟรีโคโน่ไม่เคยแจกฟรีเคไม่เคยแจกฟรีนะครับโจต้าใจสกายเลอร์ไม่เคยแจกฟรีเลยนะครับอันนี้เป็นตัวละคร collab ตัวแรกที่เอามาแจกฟรีนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องไม่เข้ามารับอนาคตมาขายครับก็บอกตรงๆว่ามาขายนะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้ามารับนะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยรับฟรีไปเลยนะสำหรับตัวละครที่ว่าซึ่งถามว่าดีไหมดีสำหรับสาย sup นะครับเราสามารถชุบเพื่อนได้ไวขึ้นแล้วก็เพื่อนที่ชุบมาจะได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นของอื่นๆก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย เราก็จะมีการคูณ อี เอ็กซ์ พี กับคูณเงินให้ด้วยนะครับเข้ามาเล่นเกมนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี กับเงินที่มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในวันที่ยี่สิบแปดเลยก็คือ ผลึกคริสตัล มีการ drop ผลึกคริสตัลให้น้องนะครับก็เข้ามาเล่นเกมด้วยนะครับแล้วก็รับผลึกคริสตัลไปจำกัดหนึ่งร้อยอันต่อหนึ่งคนนะเศษผลึกหนึ่งร้อยอันซึ่งน้องก็สามารถเอาหนึ่งร้อยอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นผลึกคริสตัลแล้วก็แลกของที่อยู่ในตู้นี้ ได้ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่แลกยังไม่มีของถูกใจนะครับก็ ก็เก็บไว้รอมันมีของใหม่ๆเข้ามาเราค่อยแลกก็ได้นะครับนี่เราจะได้เศษคริสตัลมาแลกอันนี้แล้วก็เลือกเลยอยากได้ชุดไหนเข้าไปแลกเลยนะครับ เชิญเลย นานๆมาแจกทีนะผลึกคริสตัลเนี่ยอย่าลืมเล่นกิจกรรมกันด้วย นอกจากนั้นวันที่ยี่สิบแปดนะครับมีกิจกรรมอ่า ซี เอส ครับหรือว่าทัวร์นาเมนต์ที่แข่งแล้วก็มีโอกาสได้ท่าเนี่ย มีโอกาสได้ท่าเนี่ย นะครับ ก็ไปแข่งกันด้วยวันที่ยี่สิบแปดนะครับตามนั้นจบแล้ว วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมไปจัดหมัดนี้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย